ว้าว ดูสิครับ เรามีเจ้าลิง ของเล่นกล่องใหม่มาเปิดให้เพื่อนๆดู มันจะมีความสามารถอะไร มาชมกันเลย แต่แท้ ใส่หมวกด้วยนะครับ เจ้าลิงตัวนี้ ปั่นจักรยานด้วย เวลาล้อลาก ขายไอติมนะครับ ตัวต่อไป มีกลไกเฟืองด้วย แล้วตัวนี้ก็เป็นมังกร หวงไข่นะครับ ออกลูกด้วย นะครับ นี่ก็ Spinosaurus ต่อแถวกัน ต่อแถว โอ้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย